สวัสดีครับผมผู้ผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อันเนี้ย องค์อันนี้เป็นฤาษีนารอด ผมได้มากับพระรอดนะฮะ น่าจะเป็นวัดมหาวัน นะครับ จะเป็นสนิมทั้งองค์ แต่เป็นเนื้อดินนะ แต่เพียงแต่ว่าจะเป็นสนิมคราบเกาะแบบ แน่นๆเลย แต่ผมได้มากับพระรอด อีกชุดหนึ่งนะครับพระรอดก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะเกาะเหมือนกันเงี้ยแต่ผมไม่กล้าเอาออกมา แต่เอาฤาษีนารอดเนี่ยออกมาก่อน นะครับ เพราะว่าจะเป็นก้อนเหมือนกับเป็นสนิมเกาะทั้งองค์เลย พอถ้าผมเขี่ยมากๆแล้วเนี่ยมันก็จะแตกเนื้อก็จะหลุดออกไป ก็เลยไม่กล้าทำนะฮะไม่กล้าแช่น้ำไม่กล้าอะไรเพราะสวย ฤาษีนารอดในสวยมากนะครับ ผมได้มาพร้อมกับ พระรอด นะฮะไม่กี่องค์หรอกที่เป็นสนิมที่พระรอดเนี่ยสัก10 กว่าองค์ได้มั้ง ได้มาจาก ทางเหนือนะครับ ก็เลยเอามาแล้วก็เอา มาให้ท่าน FC ผู้ติดตามแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นฤาษีนารอดที่วัดกรุวัดมหาวัน เพราะผมได้พระรอดมาที่นั่นมาเหมือนกัน จะเป็นสนิมอย่างนี้เลยนะเหมือนกันเลย จะมีคราบเกาะแน่นมากๆนะครับ ก็ เรียกว่า ไม่น่าจะแกะออกผมเคยเอาครีมบีบทีเนื้อแตกเลย เนื้อก็แตกไปเลยก็เลยไม่ทำอะไรเลย ปล่อยอย่างนี้เลย นะฮะมีมากัน4-5 องค์นะฮะเนื้อสวยๆเล็กๆองค์เล็กๆครับผม องค์ไม่ใหญ่นะฮะเล็กนิดเดียว เนี่ยประมาณนี้เองเล็กๆมากเลย เบาน้ำหนักเบามากๆเหมือนเนื้อว่านนะ เนื้อว่าจะว่าเหมือนเนื้อว่านก็เหมือนแต่ว่า คือ เหมือนกับเนื้อจะเหนียวเหนียวมากๆแต่ว่าจะมีคราบ เขาเรียกคราบสนิมเหล็กเกาะ คงจะอยู่นานนานมากๆนะฮะ ผมจะมีอย่างเงี้ย ไม่กี่องค์ แล้วก็มีพระรอดอีก10 กว่าองค์ที่เป็นสนิมเหล็กเกาะอย่างเงี้ย แกะออกไม่ได้ เขี่ยออกก็ไม่ได้เพราะเขี่ยออกมากๆปุ๊บเนื้อจะแตกตาม หมายถึงแตกคืออาจจะหลุดไปกระเบอะไปเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่กล้าทำนะฮะก็มีมากัน4-5 องค์นะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามานะครับ ถ้าภาพถ่ายไม่ชัดก็ add ไลน์เข้ามาก็ได้ขอดูภาพชัดๆได้นะครับ อันนี้ผมไม่เคยออกแล้วในครั้งแรก เพราะว่าจริงๆแล้วถามเสียดายไหมก็ ผมตอนแรกผมไม่รู้จัก ผมก็ไปเปิดดูใน YouTube และหาดูก็ถึงจะเจอว่าอ๋อ พอรู้ว่าเป็นวัดมหาวันเนี่ยเพราะว่าผมได้มาคู่กับพระรอด ก็คงจะเป็นที่เดียวกัน แต่ผมก็จะแบ่งเอานี้ออกมานะครับ แต่พระรอดไม่ได้ออกมา เพราะว่า มีนิดเดียวมีน้อยนะฮะ ก็สวยงามมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยถ้าสนใจ add ไลน์แล้วก็ โทรคุยกันก็ได้ หรือถ้าอยากได้ก็โทรเข้ามาถามประวัติถามอะไรก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าภาพไม่ชัด ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูใหม่ นะครับชัดๆนะครับพยายามที่จะถ่ายให้ชัดที่สุด นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ